แบบนี้เขาเรียกว่า ขัดแข้งขัดขาตัวเองอยู่นะคะ หลายคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะค้าขาย คุณกำลังเสี่ยงโชคกำลังสมัครงาน หรือว่าจะทำการงานใดๆ จิตค่ะ จิตของคุณ หรือไม่งั้นที่บางคนเรียกว่าความคิดของคุณแวบแรกนะคะ ที่รู้สึกออกมา รู้สึกไม่ดีไปซะแล้ว อย่างเช่นกำลังค้าขายอยู่ มีลูกค้าเข้ามา คิดเลยค่ะ แวบแรกคงไม่ซื้อหรอก หรือไม่งั้นกำลังเสี่ยงโชค คิดไปก่อนเลยค่ะ คงไม่ถูกหรอกงวดนี้ คิดไปก่อนในเชิงที่ไม่ดี คุณรู้ไหมคะ ว่าความคิดของคุณแวบแรกที่คุณรู้สึกออกมา นั่นแหละค่ะ คุณกำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณกำลังบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณต้องการสิ่งนี้ให้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยเลย ให้คิดรู้สึกในเชิงบวก ไม่ว่าทำการงานใดๆ ให้รู้สึกมั่นใจเชื่อใจไปเลยค่ะ ว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลที่คุณเคารพบูชาอยู่ ท่านฟังเราอยู่แล้วนะคะ ท่านจะต้องช่วยเรา ท่านจะต้องเกื้อหนุนเรา อันนี้แล้วแต่ฐานบุญของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ความคิดความรู้สึกแวบแรกของเราสำคัญมากๆ อย่านะคะ อย่าขัดแข้งขัดขาตัวเอง รู้สึกไปเลยค่ะว่าเราเป็นคนโชคดี ต้องมีสิ่งดีๆ ไม่ว่าทำการงานใดๆ ให้ฝึกแบบนี้ให้ชินเลยนะคะ